เมื่อวันอาทิตย์ จะไปร่วมขบวนพายเราก็นึกว่าเขาจะแห่ ขบวนมันจะให้คนเดิน ปิดถนนแล้วเดินตามท้องถนนเหมือนกับที่เราเคยไปอ่ะ ที่สีลมอ่ะแต่นี่ไม่ใช่ จากสนามศุภก็แบบว่าเป็นของห้างเดอะมอลล์จัด แล้วก็ เป็นแบบว่า เอารถรถรถใหญ่ๆอ่ะหกล้ออย่างเงี้ย แล้วก็แบบเอาแบบถอดออกให้มันเหมือนกับเป็นเวทีเนาะตัวนี้เราก็แบบเราก็ไม่รู้ไง เราก็นึกว่าจะไปเข้าร่วมขบวนเขาดักกลางทางแล้วมันเข้าไม่ได้เพราะขบวนมันอยู่บนรถอ่ะ นี่เขาก็เลยบอกชวนบอกว่าเอองั้นก็เดี๋ยวไปรถขบวนที่สี่ไปกับมะตูมกับอ๋อง พอขึ้นไปบนรถเราก็ไม่เห็นบรรยากาศอะไรเลยจะถ่ายอะไรก็ถ่ายไม่ได้เลยเพราะว่า มันมีขบวนรถตามหลังเราอีกเป็นสิบคันไง เราขบวนที่สี่ขบวนที่หนึ่งเป็นนายกขบวนที่สองเป็นกลุ่มของ แล้วก็ไปเจอเด็ก ในยูนิเวิร์ส ที่เขาขึ้นร่วมขบวนแห่ ถ้าดูแล้วเนี่ย ห้าคนบ้างห้าคนเนี่ยก็ไม่สวยเนาะ แล้วก็ไม่น่ารัก ไม่สดใสไม่ร่าเริงไม่ ไม่เหมือนลูกดาราลูกดารามันน่ารัก ดูอย่างน้องแอมิเกลเนี่ยน่ารักมาก มันหลอกแค่ สองสามขวบเป็นน่ารัก แต่ว่า ไม่น่ารักแล้วก็มือไม้ไม่อ่อนไม่ยกมือไหว้ใครเลย คุณเจย่าแม่จะประหยัด เอาไปซื้อปีกนก ปีกผีเสื้ออันละร้อยสองอัน ไม่คิดว่ามันจะพังเลยเว้ยแต่ยังไม่ทำงานยังไม่ทันจบเลยมันมันหุบลงไปจากที่มันอ้ามันหุบมันพังเลย เราก็แบบเดินไปหน้าเอ็มสเฟียร์ เห็นน่ะ แอนโทเนียโพซิล นางอยู่บนรถประตูกับคุณสุภรัตน์แอมพุทธ ดูเหมือนนางจะแบบว่าไม่สนใจแบบ ไม่สบตาคนไม่ไม่มองหน้าใครแอนโทเนียโพซิลเป็นคนที่แบบ ไม่เล่นกับคนดูไม่สบตาคนไม่ไม่มองหน้าใคร แล้วก็ดูคุณสุภรัตน์แอมพุทธจะรักแอนโทเนียมากเออ เจอแอนโทเนียสองครั้งนะแต่ว่าแม่ไม่ได้เดินเข้าไปใกล้นางนะ เพราะว่านางควรจะยกมือไหว้เราไง แม่ไม่ได้ไปเข้าใกล้นางหรอก นางไม่เคยเห็นแม่เลยวันชัยชนะที่ย่าโม ที่โคราช แม่ก็อยู่ยืนอยู่จากอยู่ห่างจากนางเนี่ยแค่สี่เมตรอ่ะ นางก็ไม่สนใจอะไรเลย แอนโทเนีย พอดีนางเป็นคนโปรดของคุณสุภรัตน์อัมพุทธ แล้วงานครั้งนี้ที่จัดอ่ะก็คือ เดอะมอลล์จัด เราไม่รู้ไงเรานึกว่ารัฐบาลจัด แต่ว่านายกมาร่วมงาน ชัชชาติผู้ว่ากทมมาร่วมงานภูมิธรรมเวชยชัยมาร่วมงาน เขาขึ้นเวทีน่าจะเป็นเวทีที่ตรง สวนเบญแม่ไม่ได้เข้าไป เพราะว่าหน้าผากเรามันเลอะแล้ว มันโดนเอ่ออยู่บนทะเบียนรถอ่ะแล้วเรานั่งไปอ่ะเราอยู่ชั้นสองใช่ไหมข้างบนแล้วใบไม้อ่ะมันสกปรกอ่ะมันมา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 ขูดหน้าผากเราแล้วเป็นรอยอย่างเงี้ยสกปรกเลยอ่ะ เออ แล้วก็เลยแบบ รีบกลับเลยแล้วก็ปีกนกข้างหลังอ่ะมันหักพับลงมาก็เลยรำคาญกลับเลยแบบเดินไปก็อายเขาอ่ะ มันไม่แข็งแรงไง แอนโทเนียโพซิลหญิง เจอฉันสองครั้งไม่เคย คือแบบเขาไม่ให้ค่าเราเขาไม่มองหน้าเราเลยนางหญิง นาริน นารินอะรองหนึ่งแอนโทเนีย มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์สองพันยี่สิบสามที่เขาเป็น พิธีกรคู่กับแพทริก วันประกวดชุดว่ายน้ำที่ อามารีโฮเทลอะ ที่หัวหินอะเห็นแม่ยังเข้ามายกมือไหว้แม่ เข้ามาทักทายแม่น่ารักนางน่ารัก แพทริกก็น่ารักตอนแรกแบบเขาแบบมองแม่เขาคงแบบไม่รู้จักหรือไงไงแล้วฉันไลฟ์สดอยู่ไงแล้วเขาก็ยืนอยู่ใกล้ๆเขาคงได้ยินเขาก็เลยเข้ามายกมือไหว้แม่ ฉันอยากไปดูเรื่องนี้พี่คุณ แล้วก็อแมนดาออฟดัม ฉันไปงานเจ๊ติ๋มทีวีพูนางเข้ามาเข้ามากราบฉันนั่งคุกเข่าเลยขอถ่ายรูปกับฉันอแมนดาออฟดัม มากับพี่เอสุปชัย นางน่ารักฟ้าใสก็น่ารัก ฟ้าใสนางมาเป็นพิธีกรให้เจ๊ติ๋ม นางลงจากเวทีก็เดินมายกมือไหว้ฉันเลย นายกันนภัทรก็น่ารักลูกชายแม่หมูพิมพ์การที่ว่าเป็นแฟนกับใบเฟิร์น มาเดินมายกมือไหว้ฉันจะนั่งอยู่หัวมุมมาขอฉันถ่ายรูปน่ารักมากมาขอกอดฉันน้องนายนภัสลูกแม่หมูพิมพ์กาเขาเลี้ยงมาดี ทนายเดชาฉันนั่งอยู่หัวมุมข้างหน้าเลยอ่ะทนายเดชาเขาก็เห็นฉันเขาก็เดินมายกมือไหว้ฉันมาทักทายฉัน ทนายตั้มก็ยกเดินมาหาฉันมายกมือไหว้ฉันมาทักทายฉัน แล้วบอกฉันด้วยทนายตั้ม แม่ลีน่าเป็นประธานรุ่นผม แม่เป็นประธานในรุ่นที่ผมได้เป็นทนายเขาพูดอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็สองพันกว่าคนไง ที่เขาเลือกเราอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าเป็นใครไง คนที่เลือกเราอ่ะ <coughs> เราได้มาเพราะการเลือกตั้งจากผู้ผู้ที่ไปอบรมสภาทนายความสองพันกว่าคนในรุ่นของของแม่แล้วเขาเลือกให้แม่เป็นประธานรุ่น ใช่คุณเทย่า ความนอบน้อมเป็นคุณสมบัติที่สำคัญและจำเป็นค่ะถูกต้องเลยถูกต้องเลยเพราะว่าวันนั้นที่ แอนโทเนียนางนางก็มาเหมือนจะเป็นโค้ชสอนน้องๆนั่นแหละ บอกว่า ไม่ เนี่ยเห็นการเดินประกวดอะไรทั้งหมดแล้วการทำกิจกรรมทั้งหมดเนี่ย ยังไม่มีใครสักคนที่แอนจะมอบมงให้เลยแล้วรู้สึกอายด้วยแอนโทเนียพูดอย่างนี้เราก็มีความรู้สึกว่าโอ้แอนโทเนียอีโก้มากเกินไป คุณน่ะ คุณยกตัวเองอะซะสูงส่งเลย คือเหมือนกับตัวเขาสูงส่งเก่งที่สุดในโลกเก่งที่สุดในประเทศไทยไม่มีนางงามคนไหนจะเก่งเท่าเขาไม่ได้ แอนโทเนียพูดอย่างนี้ไม่ได้ มันเป็นการยกตนข่มท่าน ใช่ไหม น้องๆพวกนี้บางคนก็ไม่เคยประกวดเลย เพิ่งเข้ามาประกวด ก็มี โอปอลที่ครั้งเนี้ยครั้งที่สอง ก็ต้องให้โอกาสเขาให้ทีมงานพวกเขาเพราะว่า มันก็ต้องผลิตชุดต้องแต่งหน้าค่อยๆแต่งถ้าแต่งหน้าสวยอะ โอกาสมันก็มีโอกาสได้การเดินสวยการฝึกซ้อมอะเนาะ ต้องต้องต้องให้โอกาสพวกเขาอะเออเขาก็พยายามอย่างถึงที่สุดแล้ว เขาพยายามถึงที่สุดแล้ว แล้วโอปอก็บอกว่า ก็มีหลายคนแบบว่าอยากให้โอปอเปลี่ยนลุค บอกว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนลุคไม่ใช่ตัวของตัวเองแล้วได้มงมาก็ไม่ใช่โอปอได้นางพูดอย่างนี้ แล้วคงไม่ได้ให้เปลี่ยนลุคหรอกเพียงแต่ว่าทีม ทีมที่ส่งโอปอเข้าประกวดจะต้องแต่งหน้าให้สวยกว่านี้เตรียมชุดให้ดีกว่านี้คิดคอนเทนต์ สร้างกระแส นั่นคือสิ่งที่ต้องทำเราเข้าใจว่าแอนโทเนียน่ะเขาต้องการที่จะปลุก ให้น้องๆมี เขาเรียกอะไร inner เยอะๆแสดงออกเยอะๆมีพลังเยอะๆเพราะว่านางงามคือมันจะต้องมี power อะ <laughs> แต่เมื่อวานนี้ที่ไปเห็นในมะลิอ่ะ ที่จะกระโดดร่มอ่ะ แล้วนางร้องไห้นางกลัวแบบมันดูแล้วความความจะเป็นนางงามมันหายไปหมดเลยมองแล้วแบบโอ้มะลิสอบตกแน่ ก็เราเรารู้สึกเสียใจไง เรารู้สึกเสียใจว่าที่โคราชก็ทีหนึ่งละ อาจจะตรงนั้นคนเยอะคนเป็นหมื่นเลย แล้วนางก็อยู่หน้า อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ พระรูปของย่าโมอ่ะ ที่จะทำพิธีตรงนั้นเราก็เข้าใจเนาะ คือนางไม่ได้สนใจใครอะไรนางอย่างนี้อย่างเดียวอ่ะ จนกระทั่งมางานนี้ซึ่งขบวนแห่มันเสร็จแล้วแค่อยู่บนรถแล้วก็แบบ แบบที่ว่าจะขยับขยับรถ ให้คุณน่ะสุภลักษณ์ขึ้นไปนั่งคู่กับนางเพื่อเก็บภาพบ้าง เก็บภาพไง แล้วก็พอฉันเรียกรถมอเตอร์ไซค์มองไปอ่านางพุบพุบหายไปแล้วคงพุบลงไปนั่งข้างล่างไม่ได้นั่งอยู่บน บนไอ้ไอ้รถ เปิดประทุนน่ะ มีแต่คุณสุภลักษณ์นั่งคนเดียว แล้วเราก็บอกเฮ้ย กูกูมาให้มึง อยู่ใกล้ๆมึงสองครั้งแล้วมึงไม่เคยเห็นที่จะเห็นกูเลยเหรอโพซิล ทั้งๆที่ตอนที่มึงประกวดสอง ปีสองพันยี่สิบสามที่มึงได้ตำแหน่ง กูก็นั่งเล่าข่าวมึงเชียร์มึงเนี่ยทำนายว่ามึงได้ คุณเทย่าเมื่อปีที่แล้วคุณถ้าคุณเทย่าดูแม่แม่ก็เชียร์แอนโทเนียโพซิล ตั้งแต่ประกวดในประเทศจนไปประกวด โลก มันไม่เคยเห็นฉันอยู่ในสายตาเลยแอนโทเนียโพซิล ไม่เคยเห็นฉันอยู่ในสายตาเลย ว่าไอการที่พวกมึงจะเป็นนางงามเนี่ย เขามีพวกกูไหมอะคอยนำเสนอข่าวพวกมึงเชียร์มึงทำให้คนรู้จักพวกมึง อย่าลืมว่านางงามไม่ใช่ดารานะ ดาราเขามีละครที่แสดงคนดูทั่วประเทศ แต่นางงามมันต้องอาศัยพวกกูเนี่ย ที่เป็นผู้สื่อข่าว อินฟลูเอนเซอร์ ดาว TikTok ยูทูบเบอร์อย่างฉันน่ะ ทำให้พวกแกให้เป็นที่รู้จัก เข้าใจหรือเปล่าแอนโทเนียโพซิล วันหลังเจอรู้จักยกมือไหว้ ฟ้าใสอ่ะเห็นฉันยังมายกมือไหว้ฉันขนาดบุ๋มปนัดดาอยู่บนเวที เห็นฉันนั่งอยู่กับบุโกะเขาเป็นคู่กันในงานเจติ่มเนี่ยเขายังพูดผ่านไมค์ว่าเมรีเนอร์ พูดบนเวทีเลย เขายังให้เกียรติแม่เลย เออ แอนโทเนียโพซิลต้องไปปรับปรุงตัวเอง ต้องแบบมีปฏิสัมพันธ์เล่นกับคนรอบๆกายที่เขามายืนดูเราอ่ะเออ เล่นกับเขาบ้างส่งยิ้มบ้างส่งจูบบ้างเหมือนกับนายดาวิกาทำอย่างนี้เลยนะแล้วอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้แปลว่ารัก เนี่ยอย่างเงี้ย แปลว่ารัก ช่างแต่งหน้าก็สอนฉันฉันทำอย่างนี้ก็แบบ mini heart แปลว่ารักแต่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ฉันถามบอกว่าเห็นไหมดาวิกาทำนี้แปลว่าอะไรบอกอ๋อแม่อย่างเงี้ยมันเอาแล้วเขาต้องอย่างนี้แล้วเนี่ยอันนี้ติดกันอย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ยตรงแก้มน่ะ อย่างเงี้ย จำไว้เลยนะแอนโทเนียโพซิล มือไม้ต้องอ่อน อย่าคิดว่าเธอเป็นรองหนึ่งโลก แม่รองหนึ่งโลก แล้วก็คุณสุภลักษณ์อัมพุทธเมตตาเธอรักเธอเหมือนกับลูกบุญธรรมให้บัตรเครดิตใช้รูดไม่จำกัดทั่วโลก อย่าหยิ่งอย่าจองหอง นะอย่างน้อยๆฉันก็ช่วงที่เธอประกวด ปีสองพันยี่สิบสามฉันก็พูดถึงเธอตลอด จนกระทั่ง เธอไปประกวดโลกฉันก็ รีวิวเล่าข่าวเธอจนถึงวันประกวด เขาเรียก recap นางงาม จนกระทั่งเธอกลับมาไทยเธอร่วมขบวน ที่สุภลักษณ์อัมพุทธเจ้าของห้างเดอะมอลล์เอมบาสซี่เอ็มควอเทียเอ็ม เอ็มสเฟีย เอ็มทั้งหลายแหละกับเดอะมอลล์น่ะ เศรษฐีเจ็ดหมื่นล้าน เธอทำกิจกรรมอะไรฉันก็เล่าข่าวให้เธอ เวลาเจอคนอย่างพวกฉันที่ ก็มีส่วนที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักรู้จักหัดยกมือไหว้ทักทายบ้าง อย่ามองกูอย่างไม่มีคุณค่าเลยรู้หรือเปล่าแอนโทเนียโพซิล อืม <laughs> เนี่ย ดีเจนุ้ยมาเข้าฉากนี้ยังไม่มีใครรู้เลย ก็มันเป็นร้อยอ่ะใครจะไปรู้ว่ามึงเป็นใครมันอย่างเงี้ยกูก็ยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นใคร